เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนดอนแร่ ราชบุรี ตอนผืนผ้าถักทอชีวิตเรื่องราวคนทอผ้าดอนแร่ ราชบุรี ผืนผ้าที่ผ่านการถักทอแต่ละผืนเป็นผลผลิตทางภูมิปัญญาที่ต้องใช้ความประณีต สมาธิ และมีความเชื่อมโยงผู้คนจำนวนไม่น้อย จนเกิดเป็นเรื่องราววิถีการถักทอผืนผ้าของคนทอผ้า ที่เมื่อได้พูดคุยแล้วจะได้รับการบอกเล่าอย่างเลื่อนไหล บางช่วงตอนจะรับรู้ได้ถึงความสุข แต่ในบางช่วงก็จะเศร้าไปกับหวนระลึกถึงความหลังที่ฝังแน่นอยู่กับความทรงจำของเขาเหล่านั้น ป้าจืดหรือจืดจันทคาม ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เล่าถึงสามี ผ่านความทรงจำเมื่อครั้งอดีตว่า ตอนที่เริ่มทอผ้าได้เริ่มทอผ้าขาวม้า และลุงมนผู้เป็นสามีที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อน ลุงมนมีหน้าที่ในการรับม้วนด้ายจากตลาด และนำผ้าไปส่งทุกครั้งหลังจากป้าทอเสร็จ ปัจจุบันป้าจืดไม่ได้ทอผ้าขาวม้าเฉกเช่นในอดีต แต่ป้าจืดใช้เวลาที่เหลือของชีวิต ไปกับการทอผ้าในแบบที่มีลวดลายไม่ซับซ้อน โดยถนัดในการทอลายเสียน้อย ชีวิตบนผืนผ้าที่มากกว่า ยี่สิบ ปีของป้าจัด ทำให้ผืนผ้าที่ฝีมือป้าจัด มีความปราณีต งดงาม ด้วยความตั้งใจที่จะสวมใส่ผ้าที่ถักทอด้วยฝีมือของตนเอง ป้าจัดจึงทอซิ่นตามหมู่ลายเสียซ้อนกูด
อันนี้ที่ทำเนี่ยคือว่าจะทำเป็นงานบวชก็เลยทำดอกเสียซ้อนกูดเนี่ย เลยเรียกลายกูด อันนี้เสียมันจะซ้อนกัน ก็คิดว่าจะงานก็ต้องแต่งให้มันสวยๆต้องทำให้มันดีต้องฝีมือเรา เขาเคยทอกันมันสวยก็เลยอยากทอ <laughs> ขายประจำส่งเขาประจำเงี้ยถ้าคนใจไม่ไม่ไม่ชอบต้องทำไม่ได้หรอก
ด้วยความที่ชุมชนดอนแร่เป็นชุมชนในเขตอำเภอเมือง ราชบุรี ซึ่งมีโรงงานทอผ้าขาวม้าที่มีชื่อเสียง สตรีไทยยวนกลุ่มหนึ่งได้หารายได้โดยการเป็นช่างทอผ้าขาวม้า ซึ่งทอด้วยกี่กระตุก เช่นเดียวกันในวัยเยาว์ ป้าบุญชูตรงจิต ได้ทอผ้าขาวม้าเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว แรกๆจะเดินทางด้วยระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรเพื่อไปทอผ้าในโรงงาน ภูมิปัญญาด้านการทอผ้าขาวม้า เป็นความรู้ที่ติดตัวป้าบุญชูมากระทั่งทุกวันนี้ และด้วยความที่ชื่นชอบในสีแดง ในวัยสูงอายุ จึงใช้เวลาว่างในการทอผ้าขาวม้าแดงเรื่อยมา
ทอผ้าขาวม้าตั้งแต่รุ่นๆขึ้นมาเป็นเดือนนะไปหัดทอกับเขาอะเขาสอนต้องไปเสียตังค์เขาบางทีก็ร้อยมั่งร้อยก็เยอะนะก่อนนั้นทีเขาก็ยากก็เป็นนะเขาก็ไปเรียนกับเขาเขาก็สอนแล้ว เป็นแล้วทีนี้ก็สบายแล้วทีนี้เขาแล้วทีศูนย์เขาว่าทอผ้ากับม้าแดงดีกว่าเนี่ยทอกี้กระตุกเป็นนะหารายได้อะอยู่บ้านมองว่างอะก็รายได้ก็ดีผ้าขาวม้าแดง มันสวยอะเขาถึงได้ใจกันขึ้นมาเขาผูกเอวพ่อง บางทีไปไหนเขาก็เอาไปคาดหัวกันมั่งแต่ก่อนนั้นเกี่ยวข้าวกันนี่เขาถูกงอกกันนี่เขาก็เอาผ้าขาวม้าแดงผูกหัว ผูกหัวกันไปแดงหมดอะ <laughs> ภูมิใจว่าเขาเอาไปใจกันดีอะ เออขยักมันสืบทอด ยายในป้าทอประไหวก็คือหลานมันทอเนี่ยยักษ์มันทอเป็นกันทุกคนนะ ทีมันตกงานมามันก็ยังได้ทอผ้ากินกันนะ มันก็ยังดี
ผ้าทอโบราณของชาวไทยยวนที่ตำบลดอนแร่แห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ผ้าทอเท่านั้น แต่ยังเป็นผ้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวจิตวิญญาณความตั้งใจของช่างทอที่มีต่อการทอผ้าลงไปอีกด้วย เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนดอนแร่ ราชบุรียังไม่จบเพียงแค่นี้แล้วพบกันในตอนต่อไป